มีความรู้สึก
สวัสดีครับนะนะ
เหมือนออดจะร้องไห้
นักตกปลาทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างโนสายเย่อ วันนี้ก็อยู่อ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยว แต่เช้าเลย ขยันจัด เดี๋ยวเราไปดูชมหน้า นักล่าวันนี้นะครับ สวัสดีครับน้าอาร์ต
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะดึงไหมครับ
ผมเอะใจว่าจะได้ดึงครับวันนี้สองตัวครับ
อ๋อเพราะว่าฝันไว้แล้วครับ
โอเคครับ
นวลจันทร์ล้วนครับ
เป็นไงครับน้องเวสตื่นมาแต่เช้า
จริงครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ฐาน
ครับผม
โอ้โห
แปลกาแฟกันของผม
กาแฟตอนเช้าเลยครับ
เย็นเจี๊ยบผมอะ
แหม เขาไม่รีบไม่ร้อนครับ <laughs> อ้าวว่าไงครับพี่เต๋
อ๋อสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับโอ้โห
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้จะมีอะไรให้กินอีกครับ
อ๋อวันนี้ตอนเช้าน่าจะเป็นอ่อมหนูครับเพราะว่าพี่สันเขาเอามา ฉลองกันนิดหน่อยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้มีเมนูอ่อมหนูนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับว่าจะดึงหรือเปล่าวันนี้
เออ
ไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ยติดดินเลย ทำไมไม่ใส่กระป๋องวะนะ
ก็ไปใส่อะ
เออโหก้มโคตรสวยเลยงานนี้
โอ้โห
ดีนะนั่งอยู่หันหน้ามาพอดีอะ ดีนะสแตนใช้ได้อะ
ของช่างโน่แล้วครับ
สแตนใช้ไม่ได้นะมึงโดดอะ
ออกซ้ายไป
ช่างโนสายเยอะมาแล้วครับดองครับงานนี้
ออกซ้ายไป
ตายอย่างเดียว
ดึงให้ออกซ้ายไป
ตบทางนี้
ยัดโชว์กล้องอยู่ด้วยล่ะเออ
ตบเข้าหาคัน
มาแล้วครับตัวแรกครับผม
ยังไม่ต้องรีบจับ
เช้านี้ครับ
ยังไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยคันนี้ก็กลมมา
ไม่ใช่
พันพันเอ็น
หันไหมเปิดนะเปิดไหม
เปิดเลย นี่นี่ด้วย
อ่ะครับ
เบสดูนี่ด้วยดิ ดูนี่ด้วย
ของอาร์ต
ดูเอ็นด้วย
สวยงามมากครับผม
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
ปล่อยหน่อยสิ
ซื้อไว้ซื้อไว้
ปล่อยมันออกไปหน่อย
เฮ้ยทำไมปล่อยอย่างนั้น
ติดอยู่ อ้าวกล้องมันตัดได้ไงมันเริ่มใหม่เลยวะโน
ซื้อไว้ซื้อไว้
มุดโคตรสวยเลยเนาะ
เออปล่อยออก
ไม้เกือบจุ่มน้ำ
มันติดใช่ไหม ติดปล่อยออก
ปล่อยออกไปก่อน
ติดเอ็นอยู่คันนั้นน่ะ คันที่ตัดออกอะ
ผมว่าน่าจะติดต่ออีกตัวนั้น
ติดระยะลากจะสั้น
ต่อลง
แล้วตัวนี้ก็ตามไปติดด้วยพันกัน
เหลือกี่ตัวตัวเดียว
มันอยู่ด้วยกัน
ตัวเดียวไม่กลัวแล้ว
นะบุวิ่ง
เอาเม็ดขึ้นแล้วนะเฮ้ย
ไม่ขึ้น
ใช่ป่ะ
ปล่อยเอ็นไว้อีกดิ
มันอยู่แล้วมันขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้ว
งัดเลยขึ้นแล้ว
ไม่ยังไม่ขึ้นปล่อยอีกสักหน่อยดิ
ยังยังปล่อยก่อนลง เดี๋ยวหลุด
ใจเย็นดิตัวมันอยู่ไปกลัวอะไรปล่อยให้ลอกมัน
อืม
อ่อนนิดหน่อยเออ
ลอกมันไม่ออกนี่หว่าเมื่อกี้นะ
ไม่ออกก็ดิหันกล้องกับจุ่มน้ำเลย
ไม่ออก
ถ้าเอ็นไม่นั่นหน่อยอ่ะขาดไปเลย
ถ้าสแตนไม่ดีไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อืม ไปเลยละกระเด็นตุ้มนู่น
อืม ถ้าไม่มีหินรองนี่ไปเลยเมื่อกี้
ปล่อยอีกหน่อยให้มันให้ตัวได้อะ หย่อนสายไปอีก
มองไปไปกับจุ่มน้ำแล้ว
อืมกระป๋องก็ไม่รู้ไม่มี
นี่แหละอันตรายตรงนี้
เจ้าตัวเห็นพอดีที่นั่งหันหน้ามาพอดีไปเลย
ปล่อยให้มันออกอีก
มันขึ้นแล้ว
ปล่อยก่อนหนูใจเย็นๆอย่าไปโหดกับมันมาก
เออปล่อยก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอัดเออ
นั่นน่ะ
โอเคมันติดเอ็นอยู่เนี่ยไอ้ห่าเอ้ย
อาร์ตเอากระติกไปตักเลย
ติดไหม
เออมันอยู่แค่เนี้ย
อาร์ต
มาลง
วิ่งเลย
เว้ยเฮ้ย นี่ครับดูครับ
ลงไหมเพื่อน
ลง
ปลาลอยแล้วอ่ะต้องตักเลย
เย่ครับเหนื่อยมากครับ
ต้องลงครับ ยอดครับ
นี่ครับอาร์ตไปเฮ้ยลงไปตักนะครับ
โอ้ถ้ามีเรืองามไส้เลยตัวนี้
เนาะ
นี่ครับ
ไปนู่นแล้วอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยน่าดูครับ
ออกมานี้ดิ
มันออกแล้วไง
ยังไม่ออก
อยู่ที่เก่าวะ จับเอ็นเนี่ย เนี่ยเวลาไปมาดูพี่อาร์ตนี่
เอ็นเหี้ยอะไรเต็มหมดเลยวะ
เอ็นของเองอะไร ถึงป่ะ
เห็นปลาป่ะ
เห็นตัวปลาป่ะ
คิดว่าจะได้ไหมครับ
ไม่น่าพลาดครับ ระดับ จานอาร์ตแล้วครับ
นี่ครับจานอาร์ตนะครับลงไปแล้วครับ
ลองอาร์ตทำไมเปิดหน้าลอก น็อกแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเข้าสวิงแล้วครับ
สุดยอด
พับเลย
เยี่ยมนะครับเยี่ยม
ยอดครับ
ดึงดึงมาเลยดึง
โอ้มาแล้วครับอือหือนะอาร์ต เป็นไงครับ สุดยอดครับ
รวม
ต้องขอบคุณน้านะครับโอ้โห
เล่นน้ำยามเช้าเลยนะครับ
สองขวด
เจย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 
เอาสองขวดแก้วไอ้ห่าเลยไปครึ่งตัวแล้วสองขวดอ่ะ
อ่ะแล้วลงไปทำไมนะเดี๋ยวขึ้นไม่ได้กันน่ะ
ว่าแล้วมันจะถอน
แล้วเราถ่ายเพื่อเอารถลงเลยนะ
ไม่เป็นไรแล้วปอดเขาแรง
ยอดเลยครับโอ้โห
เดี๋ยวมาอีกครับเดี๋ยวมาอีก
เดี๋ยวมันก็มาอีกครับ
ไม่ต้องมาถามคนทำกับข้าวนะไม่ต้องถึงนี่เออเอาแค่ตรงนั้นพอ
เหนื่อยไหมครับ
เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ
ยอดเลยครับ ยอด
ใช้เท่าไหร่ครับ
ไซส์แปดน่าจะได้ครับ เจ็ดแปด
ช่างเลยครับช่างเลย
เล่นน้ำยามเช้า อ่างรองเท้าลอยไป โอ้ ยอด
สุดยอดครับเยี่ยม เอาขึ้นทางนี้ครับมองไม่ค่อยเห็นครับผม ต้องให้นาอาร์ตโชว์หน่อยครับนาอาร์ตเป็นคนลงไปตักมาให้ครับถ้ามาได้นาอาร์ตนี่แย่เลยครับ
ไม่ต้องส่องไอ้ตัวข้างล่างนะครับตัวข้างล่างมันหดไปเยอะ
นี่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 
เออ
มันจะ อายว่ะไอ้ห่าเอ้ยอายตัวข้างล่าง
จอออกจากสวิงแล้วอันนั้น
สุดยอดครับ
เป็นไงครับ
นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับนาอาร์ต ถ้าไม่ได้นาอาร์ตนี่แย่เลย แจ๋วครับ
มาจะ
นี่ครับ
ได้ เอามีกับข้าวนี่มาไม่ต้องทำไม่เป็น
สุดยอดเลยครับ
ไม่ต้องทำเดี๋ยวก็ของปีอ่ะ
แค่มีผัดหมี่
แค่ ทอดปลาพี่อาร์ตอุ่นปลาพี่อาร์ตโอ้สายแปดสายแปด
มีไข่เฉย
กูได้อาบน้ำแล้ว
แจ๋วเลยครับตัวนี้
สั่งสิสั่งสิ
สายแปดสายแปด
ยอดมาก
แปดเก้ากี่โมงวะเนี่ย
แปดแปด
ไปเข็ดแล้ว
กดแบบสะใจมากครับ เต็มปากเต็มคำครับ
เต็มปากไหมฮะ
เต็มปากเลย
ก็น่าจะเต็มอ่ะ